เอ้าเพื่อนๆมาตอนไหนเนี่ยพี่ๆด้วยตกใจหมด เพื่อนๆมาเที่ยวห้องน้องพิมพ์ไหมคะเพราะว่าห้องน้องพิมพ์นะคะมีสัตว์ที่พิเศษอย่างหนึ่งแล้วก็น่ารักด้วยนั่นก็คือกระต่ายยักษ์ไม่ใช่หนูยักษ์ไม่ใช่ถูกแล้ว เล่นมุกดีนะนี่ นี่นะคะชื่อว่าน้องมิ๊ปมิ๊ปนั่นเองเพราะว่าน้องตาเนาะ
มิบมิบชอบกินแครอท
ใช่นะถือแครอททุกวันเลยอ่ะต้องให้ทุกเช้าเย็นเลยนะไม่งั้นนะพี่พิมพ์พี่พิมพ์หนูหิวหนูหิวขอแครอทด้วยต้องให้ทุกวันเลยนะ
<laughs> อันไหนโชว์ฟันหลอฟันหลอ
ไม่ได้มิมิโชว์ฟันหล่อให้แทนดิ
ฟัน หลุดจะหมดปากแล้ว
นอกจากฟันจะหลุดแล้วมิมิก็ขาจะขาดแล้วด้วย
อืม
<laughs> ขาดไปข้างหนึ่งแล้วต้องให้แม่เย็บให้เสร็จแล้ว
น้องพิมพ์กี่ขวบแล้วคะ
อืม ไม่ใช่ แปดค่ะ
เย่แปดขวบแล้วค่ะ
อยู่ปสอง
กำลังจะขึ้นปสองนะคะ
ทับ หนึ่ง
กำลังจะขึ้นปสองเรียนอยู่ที่สมุทรสงครามค่ะ แต่ว่าโควิดเนอะเลย ไม่ได้ไปเรียนสักที โรงเรียนปิดยาวเลยจ้ะ ถ่ายกับมิบมิบถ่ายกับมิบมิบน้องมิบมิบ บ๊ายบาย
น่ารักมาก
ทำท่าบ๊ายบาย
อุ้ยน่ารักก็มีมีน่ารัก
ค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามให้ช่องพวกเราด้วยนะถ้าเพื่อนๆไม่
กด กดไลค์ด้วย
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่ติดตาม มิบมิบแล้วมิบมิบจะไม่อัดคลิปให้นะ
น้อยใจแย่เลย
อืม
<laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วมิบมิบจะได้จุ๊บทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บ